बाहुं सहस्रमभिनिं
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดียแล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชียกลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษจึงได้สิ้นสุดลง เพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริงคือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
माराति।
ขอเจริญพรบรรดาท่านผู้ชมที่กำลังชมวิดีโออยู่ขณะนี้ทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เป็นตอนที่หกสิบแปด คราวที่แล้วได้นำพาท่านทั้งหลายไปชมความสำคัญของสถูปเมืองกุสินารา จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมสถานที่ใกล้เคียงก็คือมะถากัวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเราเดินทางออกจากบ้านไทยเมืองพุทธของเราจากสนามบินสุวรรณภูมิมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก นั้นก็คือชมพูทวีปจุดที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้ตรงนี้ก็คือสถานที่ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปัจจุบันเรียกว่ากุสินากา หรือเมืองกุสินาราที่เราท่านทั้งหลายคุ้นเคยกันนั่นเอง คราวที่แล้วนำพาให้ท่านทั้งหลายไปชมความสำคัญของสถูป คราวนี้ก็จะขอเท้าความให้ท่านทั้งหลายได้ชมความสำคัญของสถูปเล็กน้อยก่อนที่จะนำพาทุกท่านไปชมที่มะถากัวพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หรือปี หนึ่งเก้าศูนย์หก นักโบราณคดีชาวอินเดียผู้มีนามว่าปัณฑิตหิรานันทศาสตรีได้มาสำรวจและก็ขุดค้นตรงบริเวณที่เป็นสถูปเมื่อขุดลึกลงไปก็ได้ทราบว่ามีสถูปขนาดเล็กอยู่ภายในเขาก็สันนิษฐานว่าเป็นสถูปในยุคสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชเพราะดูจากหลักฐานก็คือก้อนอิฐที่ก่อสร้างเป็นที่นิยมในยุคนั้น หลักฐานที่ทำให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นภายในสถูปนั้นก็คือเมื่อเจาะลึกลงไปใต้ฐานก็ได้พบไหทองแดง และก็พบบาทหินทำจากหินดำความกว้างก็ประมาณเจ็ดนิ้ว ภายในไหทองแดงนั้นก็ได้พบพระบรมสารีริกธาตุหลายชิ้น แม้นักโบราณคดีจะไม่ได้ยืนยันว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้มากเพราะมีการเก็บรักษาไว้อย่างดี สิ่งที่พบต่อมาก็คือได้พบจารึกแผ่นทองแดงเรื่องราวของนิทานสูตรภาษาสันสกฤตอักษรก็ประมาณพศเก้าร้อยเศษๆผู้สร้างนั้นก็คือพระอาจารย์หริพละส่วนผู้จารึกนั้นก็คือพระอาจารย์ธรรมานันทะ หลักฐานสำคัญต่อมาก็คือการได้พบบาทสำริดและโลหะ หลักฐานชิ้นต่อมาก็คือได้พบเครื่องใช้ที่ทำจากโลหะทำจากทองแดงและได้พบลักษณะคล้ายๆกาน้ำแล้วก็ที่สำคัญต่อมาก็คือได้พบพระพุทธรูปสำริดท่าแสดงธรรมพระหัตถ์นั้นได้หักไปทั้งสองข้างทำให้เราได้ทราบว่าพระสถูปที่เรามองเห็นใหม่ๆสีขาวอมเหลืองเนี่ยความจริงนั้นเป็นของเก่า สร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งบุคคลสำคัญที่
बाहुं सहस्रमभिनिं
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดียแล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชียกลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเศษจึงได้สิ้นสุดลง เพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริงคือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
माराति।
ขอเจริญพรบรรดาท่านผู้ชมที่กำลังชมวิดีโออยู่ขณะนี้ทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เป็นตอนที่หกสิบแปด คราวที่แล้วได้นำพาท่านทั้งหลายไปชมความสำคัญของสถูปเมืองกุสินารา จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมสถานที่ใกล้เคียงก็คือมะถากัวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเราเดินทางออกจากบ้านไทยเมืองพุทธของเราจากสนามบินสุวรรณภูมิมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก นั้นก็คือชมพูทวีปจุดที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้ตรงนี้ก็คือสถานที่ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปัจจุบันเรียกว่ากุสินากา หรือเมืองกุสินาราที่เราท่านทั้งหลายคุ้นเคยกันนั่นเอง คราวที่แล้วนำพาให้ท่านทั้งหลายไปชมความสำคัญของสถูป คราวนี้ก็จะขอเท้าความให้ท่านทั้งหลายได้ชมความสำคัญของสถูปเล็กน้อยก่อนที่จะนำพาทุกท่านไปชมที่มะถากัว พอศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หรือปี หนึ่งเก้าศูนย์หก นักโบราณคดีชาวอินเดียผู้มีนามว่าปัณฑิตหิรานันทศาสตรีได้มาสำรวจและก็ขุดค้นตรงบริเวณที่เป็นสถูปเมื่อขุดลึกลงไปก็ได้ทราบว่ามีสถูปขนาดเล็กอยู่ภายในเขาก็สันนิษฐานว่าเป็นสถูปในยุคสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชเพราะดูจากหลักฐานก็คือก้อนอิฐที่ก่อสร้างเป็นที่นิยมในยุคนั้น หลักฐานที่ทำให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นภายในสถูปนั้นก็คือเมื่อเจาะลึกลงไปใต้ฐานก็ได้พบไหทองแดง และก็พบบาทหินทำจากหินดำความกว้างก็ประมาณเจ็ดนิ้ว ภายในไหทองแดงนั้นก็ได้พบพระบรมสารีริกธาตุหลายชิ้น แม้นักโบราณคดีจะไม่ได้ยืนยันว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้มากเพราะมีการเก็บรักษาไว้อย่างดี สิ่งที่พบต่อมาก็คือได้พบจารึกแผ่นทองแดงเรื่องราวของนิทานสูตรภาษาสันสกฤตอักษรก็ประมาณพศเก้าร้อยเศษๆผู้สร้างนั้นก็คือพระอาจารย์หริพละส่วนผู้จารึกนั้นก็คือพระอาจารย์ธรรมานันทะ หลักฐานสำคัญต่อมาก็คือการได้พบบาทสำริดและโลหะ หลักฐานชิ้นต่อมาก็คือได้พบเครื่องใช้ที่ทำจากโลหะทำจากทองแดงและได้พบลักษณะคล้ายๆกาน้ำแล้วก็ที่สำคัญต่อมาก็คือได้พบพระพุทธรูปสำริดท่าแสดงธรรมพระหัตถ์นั้นได้หักไปทั้งสองข้างทำให้เราได้ทราบว่าพระสถูปที่เรามองเห็นใหม่ๆสีขาวอมเหลืองเนี่ยความจริงนั้นเป็นของเก่า สร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งบุคคลสำคัญที่ยืนยันว่าสร้างในสมัยพระเจ้าอโศกนั้นก็คือพระสมณะเสวียนจั้งก็ได้ระบุเช่นกันว่าสร้างในสมัยพระเจ้าอโศก เราออกจากสถูปปรินิพพานมุ่งหน้าไปอีกจุดหนึ่งซึ่งไม่ไกล ตรงกันข้ามกับสารวโนทยานโดยมีถนนขั้นกลางอยู่ใกล้ๆกัน นี่คือทัศนียภาพของจุดที่จะนำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ปัจจุบันเรียกว่ามะถากัวสมัยก่อนเรียกว่ามะถากัวกาโกฏซึ่งแปลว่าจุดที่เจ้าชายสิ้นชีพส่วนหมู่วิหารที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้นักโบราณคดีเรียกว่ากาลาจุรีวิหารทำไมถึงเรียกอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะได้คำตอบกัน นักโบราณคดีได้มาขุดค้นที่นี่ตั้งแต่สมัยท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม ต่อมาก็มาขุดค้นในสมัยนายอาชิบันแคมเบลคาลาย จากนั้นก็เป็นนายชองฟิลิปโวเกล และก็ฮิรานันทศาสตรี ป้ายที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้เขียนเป็นภาษาฮินดีอ่านว่ามะถากัวมันดิล ก็แปลว่าวัดมะถากัว จากนั้นก็จะนำพาทุกท่านเข้าไปชมบริเวณด้านใน จุดมุ่งหมายคืออาคารสี่เหลี่ยมที่อยู่บริเวณด้านหน้าของเรา พื้นที่ของมะถากัวในปัจจุบันนี้มีพื้นที่หนึ่งไร่สองงาน ได้รับการขุดค้นหลายยุคหลายสมัย แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในสมัยของนายชองฟิลิปโบเกล จะนำพาท่านทั้งหลายเข้าไปชมภายในอาคารสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของมะถากัว ส่วนจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน บริเวณที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือบริเวณด้านหน้าของวิหารทรงสี่เหลี่ยม เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ภายในเมืองกุสินาราแห่งนี้ ลักษณะขององค์พระจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวสักครู่จะพาท่านทั้งหลายเข้าไปชมด้านในกัน วิหารแห่งนี้เป็นของใหม่ ผู้ที่สร้างนั้นไม่ใช่ชาวอินเดียหรือชาวอังกฤษ แต่เป็นชาวพม่าผู้มีศรัทธาได้สร้างไว้ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า หรือปี หนึ่งเก้าสองหก ปัจจุบันวิหารแห่งนี้ก็ไม่ได้เปิดทั่วไป จะต้องได้แจ้งเจ้าหน้าที่จึงจะมีคนเอากุญแจมาเปิดให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยของสถานที่เมื่อเปิดประตูเรียบร้อยก็จะพาท่านทั้งหลายเข้าไปชมบริเวณด้านใน นี้ก็คือพระพุทธรูปปางชนะมารหรือปางภูมิสัมผัส เป็นศิลปะปาละอายุก็ประมาณพศหนึ่งพันห้าร้อย สร้างโดยกษัตริย์ในราชวงศ์กาลาจุรี หินที่ทำองค์พระนั้นเป็นหินดำแต่ว่าพระที่มีสีเหลืองนั้นเพราะว่ามีการปิดทองความจริงองค์พระนั้นเป็นสีดำความสูงก็ประมาณ สามจุดศูนย์ห้า เมตร ที่พระพามณฑลนั้นก็แกะสลักเป็นเรื่องราวพุทธประวัติที่น่าสนใจมาก พวกเราได้มีโอกาสเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาด้วยความปลื้มจิตปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง ก็ถ่ายให้ท่านทั้งหลายได้เห็นพระพักตร์ขององค์พระอย่างชัดๆ พระพามณฑลรายรอบก็แกะสลักเรื่องราวพุทธประวัติที่สวยงามเลยทีเดียว ตั้งแต่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานที่ยอดก็จะเป็นลักษณะใบโพธิ์นั้นก็คือเหตุการณ์ตอนตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นเอง พบครั้งแรกโดยท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมที่เข้ามาสำรวจองค์พระองค์นี้ ต่อมาพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบนายรามนารยันพคัตได้มาวาดไว้ในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ถือว่าเป็นภาพวาดแรกขององค์พระองค์นี้ ต่อมาพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในสมัยของนายชองฟิลิปโบเกลได้มีการบูรณะวิหารแห่งนี้ได้พบพระพุทธรูปที่ตั้งประดิษฐานอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ภาพต่อมานักโบราณคดีเห็นว่าองค์พระนั้นค่อนข้างเปราะบางก็เลยมีการเสริมอิฐเข้าไปบริเวณด้านหลังขององค์พระเพื่อรักษาองค์พระไม่ให้แตกหักเนื่องจากมีรอยร้าวปรากฏที่ตรงกลางขององค์พระภาพต่อมาจะสังเกตเห็นว่าก่อนที่จะมีการก่ออิฐมีการใช้เชือกดึงองค์พระขึ้นมาโดยมีคนงานนั้นนั่งอยู่ทั้งสองฝั่งหลังจากที่ตั้งองค์พระขึ้นมาเรียบร้อยแล้วองค์พระก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้เป็นเวลานานฝั่งทางด้านขวานั้นก็จะเห็นต้นพระศรีมหาโพธิ์รากนั้นโอบเข้าใกล้องค์พระโดยมีชาวอินเดียนั้นนั่งอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายสภาพขององค์พระนั้นก็สึกกร่อนไปมากนี่ก็จะเป็นภาพในปัจจุบันนี้ที่พุทธบริษัทชาวพม่าได้มาสร้างวิหารประดิษฐานองค์พระเพื่อรักษาองค์พระให้สมบูรณ์ที่ใต้ฐานขององค์พระมีจารึกภาษาสันสกฤตอักษรเทวนาคลีเขียนว่าเยธรมาเหตุประภวาเฮตุมเตชามตถาคโตหยวดัตเตชามจะโยนิโรธจะเอวามวาทีมหาสรมณะก็แปลว่าธรรมเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิดพระตถาคตเจ้าตรัสซึ่งเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นการเข้าไปดับเสียซึ่งเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่พระมหาสมณะตรัสอย่างนี้นี่ก็คือจารึกใต้ฐานขององค์พระอายุก็ประมาณพศหนึ่งพันห้าร้อยเป็นคาถาที่สำคัญอย่างยิ่งที่พระอัสสชิได้แสดงธรรมโปรดอุปติสสะหรือพระสารีบุตรออกจากวิหารที่ประดิษฐานองค์พระแล้วก็จะพาท่านทั้งหลายมาชมบริเวณด้านนอกที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยคือภาพถ่ายวิหารที่เรียกว่ากาลาจุลีวิหารถ่ายในสมัยนายชองฟิลิปโปเกลในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด สังเกตเห็นว่าจะมีต้นโพอยู่สองต้นบริเวณรายรอบของวิหารนั้นก็เป็นลักษณะคล้ายๆทุ่งนา ภาพต่อมาก็ถ่ายใกล้เข้ามาอีกก็จะเห็นลักษณะโครงสร้างของวิหารที่ก่อด้วยอิฐ ในยุคสมัยต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหารองค์นี้ก็สร้าง โดยกษัตริย์ราชวงศ์กาลาจุรีประมาณพศหนึ่งพันห้าร้อยในระหว่างที่มีการขุดค้นนั้นนายกุลัมนามีโมฮัมหมัดช่างภาพก็ได้ถ่ายภาพคนงานหญิงชาวอินเดียนั่งพักเอาแรงคนงานเหล่านี้ก็มาเปิดหน้าดินเพื่อสำรวจโบราณสถานส่วนภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นโครงสร้างของวิหารกาลาจุรีโดยมีชาวอินเดียเสื้อขาวอยู่ฝั่งทางด้านขวา นี้ก็คือภาพในปัจจุบันนี้มีลักษณะโครงสร้างของวิหารก็คือที่ที่จำพรรษาของคณะสงฆ์ทำเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมมีทั้งหมดอยู่สิบสองห้องแต่ละห้องก็สามารถเป็นที่พักของพระสงฆ์ได้ทั้งหมดสองรูป บ่งบอกให้ทราบว่ากุสินารานั้นก็มีความเจริญรุ่งเรืองต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเศษจึงได้เสื่อมสลายลงด้วยเหตุปัจจัยทางด้านสงครามจากหลักฐานของนายชองฟิลิปโวเกลที่เข้ามาขุดค้นพบว่าวิหารส่วนใหญ่นั้นถูกไฟเผา นั้นแสดงว่าสถานที่ตรงนี้ไม่ได้เสื่อมสลายตามกาลเวลาแต่ต้องมีสงครามมีการประหัตประหาร ในการขุดค้นการาจุรีวิหารนั้นนักโบราณคดีนั้นก็คือนายคาลาลายได้พบจารึกหินเรียกว่าจารึกหินการาจุรี มีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือวัสดุที่จารึกนั้นเป็นหินดำ ประดิษฐานไว้ที่ผนังบริเวณทางเข้าวิหารการาจุรี ภาษาที่ใช้นั้นเป็นภาษาสันสกฤตอักษรนั้นเป็นอักษรเทวนาครีก็ ประมาณพศหนึ่งพันห้าร้อย สถานที่พบก็คือบริเวณด้านหน้าของวิหารการาจุรีที่มะถากัวเมืองกุสินาราแห่งนี้ อายุของจารึกนี้ก็คือประมาณพศหนึ่งพันห้าร้อย สถานที่เก็บรักษาในปัจจุบันก็คือพิพิธภัณฑ์เมืองลัคเนารัฐอุตตรประเทศ ผู้ที่ค้นพบก็คือนายอาชิบันแคมเบลคาไล ปีที่ค้นพบก็คือปีพศสองพันสี่ร้อยสิบแปดหรือคศหนึ่งแปดเจ็ดห้า จารึกนี้มีทั้งหมดอยู่ยี่สิบแปดแถว จากหลักฐานนี้ก็ทำให้นักโบราณคดีในปัจจุบันจึงเรียกวิหารนี้ว่าการาจุรีวิหารตามนามของผู้สร้างซึ่งเป็นกษัตริย์ราชวงศ์การาจุรีจารึกนี้ก็เริ่มต้นด้วยคำว่าโอมนะโมรุทรายะโอมนะโมพุทธายะ ก็แปลว่าขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรุทระขอความนอบน้อมจงมีแด่พระพุทธเจ้า พร้อมกับระบุนามของกษัตริย์ในราชวงศ์กาลาจุรีแปดพระองค์ก็คือ หนึ่ง สังกรคณะ สอง โสธเทวะ สาม นันทราชา สี่ รักสมณะ ห้า ศิวราชา หก พีมตา เจ็ด ภูทา และแปด กาญจนา ซึ่งเป็นผู้หญิง จากหลักฐานของจารึกนี้ก็ทำให้ทราบว่าราชวงศ์กาลาจุลีนี้อาจจะนับถือศาสนาฮินดูแต่ว่ามาสนับสนุนพระพุทธศาสนาด้วยเพราะเริ่มต้นด้วยคำว่าโอมนะโมรุทรายะซึ่งเป็นนามของเทพเจ้าในศาสนาฮินดูหรือถ้าพระองค์นับถือศาสนาพุทธก็อาจจะมีความเชื่อศรัทธาในศาสนาฮินดูปะปนด้วยนี่คือหลักฐานสำคัญที่ทำให้เราได้ทราบว่าผู้ใดเป็นคนสร้างวิหารแห่งนี้ สำหรับชาวไทยที่เดินทางมาที่นี่ในยุคแรกๆก็คือ หนึ่ง พระชินวรวงศ์หรือพระองค์เจ้าปริสดางเดินทางมาที่กุสินาราพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ สอง พระพรหมมังคลาจารย์หรือหลวงพ่อปัญญานันทะเดินทางมาพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สาม หลวงวิจิตรวาทการพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สี่อาจารย์เสถียรพันธรังสีนักหนังสือพิมพ์และนักวิชาการทางด้านพุทธศาสนาเดินทางมาพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกท่านผู้นี้ก็ได้บันทึกว่าได้พักอยู่ที่วัดพม่าแล้วก็น้อยใจที่ยังไม่มีวัดไทยจนกระทั่งพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดวัดไทยจึงได้สร้างขึ้นมา ห้า พระธรรมโกษาจารย์หรือหลวงพ่อพุทธทาสเดินทางมาพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ภาพถ่ายที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้ท่านได้บันทึกบริเวณด้านหน้าของวิหารพระพุทธรูปปางปรินิพพาน หก สมเด็จพระญาณวโรดมประยูรสันตังกุโรก็เดินทางมาพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เจ็ด จอมพลปพิบูลสงครามเดินทางมาพศสองพันห้าร้อยสาม แปด นณปากน้ำประยูรอุชุชาตะเดินทางมาพศสองพันสี่ร้อยสิบแปดและเก้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จมาวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ และพระองค์ก็เสด็จมาอีกหลายครั้ง เรื่องราวของกุสินารายังไม่จบจะนำพาท่านทั้งหลายไปชมมกุฏพันธนเจดีย์ และก็สถานที่สำคัญอื่นๆอีกต่อไป พบกันใหม่ในตอนที่ หกสิบเก้า วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอเจริญพร